เอามาหน่อยครับ
ดูสิครับ2023นะครับ
มึงซื้ออะไรแยม
2023สดๆร้อนๆนะครับแต่ว่าทำพังจนได้นะครับ ทำไมมันทำได้
มาเป็นเบรกบลูทูธ
ใหม่ล่าสุดแต่ว่าสามารถแปลงให้สวยได้เนาะนายเนาะ
ครับ
เดี๋ยวหาดูก่อน ถ้าที่บ้านกรวดเห็นเองจำได้ไหม นี่ฮะเดี๋ยวถ่ายก่อนนะ เอาสเตอร์หน้า13ฟันนะครับ หนุ่มจากบ้านไหนนี่
มันยาง
ยางไหน
ยางโรเยครับ
อ๋อ โอเคครับ เมาเลยเด้อจะรอ ครับ อันนี้ก็ด้วยบอก อันนี้มาทรงเชิงมาเพื่อคอกรองเลดนะนายเนาะ
ครับ ยังไม่ได้ล้างครับ
ไหนเอาเข้าคอกรองเลดมายัง นี่นะครับมาไกลนะครับมาจากบ้านไหนนะ
บ้านหนองเอียนครับ
บ้านหนองเอียนอำเภอบ้านกรวดเนาะ
ครับ
เพราะวันนั้นไปบ้านบึงเจริญเห็นพวกเองแหละตามทาง นานแล้ว ทางไปบึงเจริญใช่ไหม จ่ายเงินยังนี่
ยังครับ
จ่าย <laughs> มองมาเรือยางเลยยอดแบบหน้า บ้าน300ดิ ได้คอกรองเลยนะครับหนุ่มจาก หนองเอียน ใช่ไหม เดินทางไปว่าทรงเชง หอบด้วยเนาะ
นี่เนาะ
จัดยางวีระเบือมองเอ็นสรอย ฮะ
สั่ง
อ๋อกระสังโอเค มาหลาย หนุ่มกระสังเดินทางปลอดภัยครับ แกะให้หน่อยสิ แกะให้ดูว่ามันสีมันยังไง จะว่านี้2021เราสามารถทำให้ อันนี้นี่สเตอร์สีเดียวกับ ตัวรถนะครับนี่เจ้าของสรรหาที่นี่มีนะครับ <laughs> ที่นี่มีจำหน่ายอ่ะไป อันนี้ปี 2021เนาะนายเนาะ เอ็งทำจนได้ เก่าเลยเนาะ
มันผ่านอุปสรรคมาเยอะลงวัดงามมาแล้วรอบหนึ่ง
2021ล่าสุดแล้วไอ้เมื่อกี้ก็2022แล้วทำ ไอ้นี่อันนั้นสมบูรณ์เลยนะ
สมบูรณ์อยู่แล้ว เนี่ยมันเยอะ
ชานสปีด แล้ววิ่งไหมสายท่อนี้
วิ่งครับ แดงขาดเลยแข่งกันแล้วม่วง
สวยค่ะนี่ครบเนาะปีเก่ากว่าแต่ครบกว่าใช่ไหม เพราะเราไม่มีฝีมือแล้วมั้ง
นี่เดี๋ยวก็สวยเดี๋ยวสวย
นี่คันนี้ฝีมือกว่า
เดี๋ยวสวยกว่าผมอีก
นี่ท่อชานสปีด ผาดังครับ โอ้นุ่มๆ
รถอะไรพี่
ฮะ
รถอะไรเนี่ย
อะไรอยากได้บ่
รถนั่นแหละคือเด็กสวยเด็กเนาะ
อ๋อรถเวฟ110ไออันนี้รถของพวก วัยรุ่นทรงเชง
นี่วัยรุ่นทรงเชนเนี่ยอุ้ยดีเลยเนาะดังสะใจเนาะแน่นเลยเนาะ
แล้วผู้ใหญ่บ้าน
นี่
จะจับไหมนี่
ไหนนะไม่จับไม่จับอยู่คนละพื้นที่
อ๋อแล้วถ้าอยู่พื้นที่เดียวกันล่ะ
ก็กล่าวตักเตือนเลยเนาะ
นี่ ตักเตือนยังไงลูกชายผู้ใหญ่ยังดังกว่านี้เลย
อ๋อไอ้นั่นมันดังอยู่แล้วคนมันดังเนาะ
<laughs>
เอ้ามาจากไหนทำไม คือแต่งตัวงามแท้นี่ใครนี่
เอ้า ขับรถคันนี้มาใช่ไหมนี่
เว้ยหลับนี่ขับรถที่ไหนพูดเนาะฮะคือหน่อยมาเนาะ
นี่ จักรยานมาใช่ไหม
แม่นี่วีโก้วีโก้นี่วีโก้เนี่ยมาจากภาคเหนือนี่
โอเค ไม่เป็นไร นะครับวัยรุ่นทรงเชงครับผู้ใหญ่เห็นแล้วก็สนใจนะครับ
คืออยู่
นี่
โอ้
อันนี้ผู้ใหญ่บ้านครับ ผู้ใหญ่บ้านว่าถ้าเด็กวัยรุ่นแว้นเราก็แค่ตักเตือน ใช่ไหม
เลขา
ตักเตือนใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ต้องตักเตือนแต่ว่ามันก็ไม่ได้อะไรมากมายหรอกมันก็โอเคอยู่มันไม่ได้ไปรบกวนชาวบ้านเขารำคาญเนาะ
อ๋อถูกต้องครับ มันรู้เด็กน้อยทุกวันนี้มันเข้าใจ
ขับตามภาษาของเด็กเนาะ เก่งตัวนั้นเนี่ยมันก็พรีเซนเตอร์กันในแบบรถน้องชาในนี้
เดินทางปลอดภัยหนุ่มหนองร้าน
เอ้มันตัวมันเต็งเลย
ครับโอ้ ทรงเชงทั้งนั้นเลย ไอ้ท่านั้นชอบปลายชอบไอ้ทรงเดิม
โอ้
ทางนี้ชอบพายย่น
วัยรุ่นจ้าบเลยนะครับนี่
เอาโชว์ผลงานเสียงหน่อยดิ ปัดหน่อย
สองงานเพลงพอ
ไป ภาษาวัยรุ่นนะครับ สมัยผู้ใหญ่วัยรุ่น
จริงไหม ไม่รู้ไม่มีมอเตอร์ไซค์ขับหรอก
ไม่มีมอเตอร์ไซค์แต่งจักรยาน
จักรยาน
แล้วก็
เยี่ยม
แล้วพอแต่งจักรยานแล้วเอาถุงพลาสติกเติมลมแล้วมาไว้ตรงสีลวดดังปล้องปล้องปล้องดวงหูชาวบ้านครับ
อย่างนั้นเลยครับไม่มีจักรยานจักรยานมันยืมเขาอีกสมัยแต่ก่อน
รองเท้าก็ไม่มีใส่ด้วย
รองเท้าก็ไม่มีใส่ด้วย
กางเกงก็ต้องเอามัดคือไม่มีเข็มขัด
กางเกงเอาเกงกระจือจึงบาทที่เขานั้นมาก็เขาไม่ได้ทำอะไรก็ไม่เอามาใส่นะ
แต่ทุกวันนี้นะครับผู้ใหญ่วีโก้
นี่แม่ไฮเลนเดอร์ก็มีนะ
ก็มีโอ้3-4 คัน
ตอนนั้นเขาเรียกผมอะไรตอนนี้เขาเรียกผมว่า
ฮะ นี่ผมจะให้หางไงหางกระตีจงตอนนี้ประกันเอากระตีจงตามผมจน
เออ
แม่ของก็ทำบุญมาแล้วอ่ะคุณจะคิดอะไรมากมายมันจะได้บุญนี้แต่เราทำบุญไปแล้วเอายังไงก็ช่างเรื่องของเขาเอาไปไหนเอาไปคนเราทำบุญแล้วเหมือนท่านไปทำทานอ่ะท่านทำอาหารโรงทานที่ไปงานกฐินต่างๆเราทำบุญแล้วจะสนใจอะไรใครจะมากินเรื่องเขาไป
เออ เออ อืม ไอ้แค่หางธงที่ใส่เงินใช่ไหม
เราใช่แค่หางทุงที่ใส่เงิน
อ๋อเดี๋ยว กลัวเขาไม่เข้าใจหางธงที่เราก่อนจะยกธงแล้วใส่เงินไปใช่ไหม
ใช่เขาเรียกว่าให้ทานให้บุญทำทานแล้วนั่นน่ะ
อ๋อสรุปแล้วผู้ใหญ่เคยขโมยใช่ไหม
ขโมยจนเขาจะแจ้งตำรวจจับนี่นะ
<laughs> อ๋อฉายาผู้ใหญ่กันตุยตวงก็อย่างนี้เองขโมยเงินในธงอ๋อรู้แล้ว เฮ้ยต่อไปแต่เรามีงานเราระวังแค่ผู้ใหญ่บ้านพอ
อีผมระวังน้องมาแต่พี่ทันจะมาผมกินเบียร์ด้วยมาขอส่วนแบ่งเฮ้ยไอ้ผมได้มาพูดผมเจอแต่แบบนั้นแหละไปพูดแบบนี้น่ะ
อย่างนั้นสรุปเดี๋ยวเสียชื่อผู้ใหญ่ไม่ต้องบอกไม่ต้องบรรยายมาก
มันใหญ่ไหมผมพูดถึงพี่ทันกูจะเสียชื่อเลยนี่แหละหุ้นส่วนผมอีกคนหนึ่งนี่เนี่ยคือเสียชื่อเสียงผมเอาได้ขอส่วนแบ่งด้วย
โอเค โอเคคลิปนี้ผู้ใหญ่โอ้คลิปนี้ก็ สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ
โอ้ผู้ใหญ่มือสวยเนาะ
อ้าวไม่แล้ววัยรุ่นเกิด
อะไรครับ วัยรุ่นทรงอะไรทรงเชงอีกแล้วมานี่เว็บร้อยเอามานี่นายมานี่
มานี่เดี๋ยวให้ดูกระรอกมันขโมยอย่างนี้ที่กิน
มาทำอะไรครับ
ซื้อฝาครอบ
ฮะ
มือก็บาดเจ็บแล้วมันคิดถึงจัง
นะครับ พวกทรงเชงนะครับมักจะเป็นเช่นนี้
เสน่หาขนาดไหนมือก็บาดเจ็บอย่างคิดถึงจังอ่ะ
เดี๋ยวถามก่อน
มีเสน่ห์แท้เลยนะ
เพราะโมไซค์ใช่ไหมครับ นั่น เดี๋ยวถามมานี่หันมานี่แล้วเราจะเข็ดไหมครับ
เลยฮะ
หันมานี่เข็ดไหม
ไม่
ไม่เข็ดเนาะจะเข็ดทำไม ไอ้แค่บาดเจ็บ มาหาอะไรครับ
มีฝาครอบแคมไหม
เดินไอ้นาย เดินทางปลอดภัยระวังด้วยอย่าให้เป็นอีกข้างหนึ่งเด้อ